Hello student, welcome to English class with Teacher M. สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนค่ะ พบกับ Kru M นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน Unit 7 Wonderful Land ค่ะ เราจะมาเรียนใน Unit ที่ 7 นะคะ Wonderful Land นะคะ วันนี้จะเรียนในเนื้อหารูปประโยคคำถามคำตอบนะคะ ว่าบุคคลต่างๆอยู่ที่ไหนนะคะ ทั้งเป็นการถามรูปอดีตและก็การถามในปัจจุบันนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะในหน้า 146 147 และ 148 นะคะ จะมีรูปประโยคคำถามนะคะคำตอบว่าบุคคลต่างๆ อยู่ที่ไหนในขณะที่ถาม ซึ่งเป็นการถามในปัจจุบันนะคะ และอยู่ที่ไหนนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นอดีตไปแล้ว และเป็นการถามว่าบุคคลนั้นนะคะอยู่ในสถานที่นั้นนะคะโดยใช้คำกริยาช่วยในการขึ้นต้นประโยคคำถามนะคะซึ่งจะเป็นการถามในอดีตนั่นเองนะคะซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนในหน้า 146 147 และ 148 นะคะนักเรียนสามารถเปิดดูประกอบการศึกษาคลิปนี้ได้เลยค่ะ มาดูรูปประโยคคำถามคำตอบนะคะว่าบุคคลต่างๆอยู่ที่ไหนในขณะที่ถาม ซึ่งในขณะที่ถามนั้นเป็นการถามในปัจจุบันนะคะฉะนั้นการถามในปัจจุบันนะคะเราจะใช้คำกริยาใน verb to be นะคะก็คือ is, am, are เข้ามาช่วยในการถามนะคะมาดูข้อที่1นะคะรูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น he เป็น she ประธานเป็น he เป็น she ก็คือเขาผู้หญิงนะคะและเขาผู้ชายนะคะซึ่งเป็นคนคนเดียวนะคะประธานเป็นเอกพจน์ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เนี่ยเราจะใช้คำกริยาก็คือ is นั่นเองนะคะฉะนั้นรูปประโยคคำถาม where นะคะ where เป็นการถามสถานที่นะคะและตามด้วยคำกริยา is นะคะเพราะประธานเป็น he หรือเป็น she ประธาน he เขาผู้ชายหนึ่งคน ประธาน she เธอผู้หญิงหนึ่งคนเป็นเอกพจน์นะคะใช้กับคำกริยา is Where is he now? ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน Where is she now? ตอนนี้เธอเขาผู้หญิงอยู่ที่ไหน เวลาตอบคำถามถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she และตามด้วยคำกริยาคือ is นะคะ และตามด้วยสถานที่ เพราะคำถาม where ต้องการคำตอบเป็นสถานที่ เช่น He is in Bangkok. She is in Bangkok นั่นเองนะคะ Bangkok เป็นสถานที่นะคะ ใช้ in นำหน้าชื่อสถานที่ค่ะ แต่ถ้ารูปประธานของเรานะคะ โครงสร้างประโยคของเรามีประธานเป็น you หรือ they นะคะ ประธานเป็น you หรือประธานเป็น they จะใช้คำกริยาช่วยคือ are นะคะ ใช้คำกริยาช่วยคือ are เพราะเป็นประธานพหูพจน์นะคะ มีคนหลายๆ คนใช้ are. Where are you now? ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน Where are they now? ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ถาม you ตอบ I นะคะกริยาของ I คือ I am แล้วตามด้วยสถานที่ ถาม they ตอบ they they are และตามด้วยสถานที่ เช่น I am in Bangkok. They are in Bangkok นั่นเองค่ะ ฉะนั้นเราจะใช้คำกริยา is am หรือ are ขึ้นอยู่กับประธานที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ต่อมาค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบว่าบุคคลต่างๆ อยู่ที่ไหนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อวานนี้เมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอดีตนะคะผ่านมาแล้ว เมื่อผ่านมาแล้วเนี่ยคำกริยาที่เราใช้ เราจะใช้ was และ were นะคะ was กับ were ซึ่ง was กับ were เนี่ยเป็นรูปอดีตของ is am are นั่นเองค่ะ มาดูค่ะ เมื่อประธานของเราเป็น he เป็น she เป็นเขาผู้ชายและเขาผู้หญิงนะคะ เป็นเอกพจน์ ประโยคคำถามจะใช้คำกริยา was นะคะ Where was he last week? เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาอยู่ที่ไหน Where was she last week? เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาผู้หญิงอยู่ที่ไหน Was อ่านว่า was นะคะ was เป็นรูปอดีตของ is ของ am นั่นเองค่ะ ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ คนสัตว์สิ่งของหนึ่งสิ่งค่ะ ถาม he ตอบ he ค่ะ ถาม she ตอบ she และตามด้วยคำกริยา was ค่ะ และตามด้วยสถานที่นะคะ แล้วจะมีคำบอกเวลาที่เป็นอดีตปรากฏอยู่ส่วนท้ายของประโยคด้วยก็ได้นะคะ เช่น He was in London last week. She was in London last week. London เป็นสถานที่ที่เขาอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ถ้าประธานของเราเป็น you เป็น they นะคะ ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ เป็น you เป็น they เราจะใช้ were W E R E อ่านว่า were were เป็นรูปอดีตของ are นะคะ were เป็นรูปอดีตของ are Where were you last week? เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณอยู่ที่ไหน Where were they last week? เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาอยู่ที่ไหน ถาม you ตอบ I ค่ะ กริยาของ I ใช้ I was นะคะ กริยาของ I ใช้ I was was เป็นอดีตนะคะของ am I was และตามด้วยสถานที่นะคะ ถาม they ตอบ they ค่ะ They were และตามด้วยสถานที่ค่ะ เช่น I was in London last week. They were in London last week นั่นเองค่ะ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ I ใช้กับ was เมื่อเป็นรูปอดีตนะคะ ต่อมาค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบว่าบุคคลต่างๆอยู่ที่ไหนนะคะ เป็นอดีตนะคะ ใช้ was หรือ were นะคะ ขึ้นต้นประโยคคำถาม และตอบด้วย yes หรือ no นะคะ เพราะว่า was กับ were เนี่ยเป็นคำกริยาช่วยใน verb to be นะคะ เป็นรูปอดีต เมื่อมีการนำมาใช้แต่งประโยคคำถาม การตอบคำถามจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ถ้าใช่ตอบ yes ไม่ใช่ตอบ no นะคะ มาดูโครงสร้างแรกค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น he เป็น she นะคะ เป็นเอกพจน์ คน สัตว์สิ่งของหนึ่งสิ่งนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ he เขาผู้ชายหนึ่งคน she เธอผู้หญิงหนึ่งคน เป็นเอกพจน์ เราจะใช้ was นะคะ W A S was ในการขึ้นต้นประโยคคำถาม Was he ตามด้วยสถานที่และตามด้วยคำว่า yesterday Was she ตามด้วยสถานที่และตามด้วยคำว่า yesterday ตรงนี้เปลี่ยนเป็นคำอื่นได้ไหมได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่คำบอกเวลาตัวไหนลงไปนะคะที่เป็นอดีตนะคะ Was he in Bangkok yesterday? เมื่อวานนี้เขาอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม Was she in Bangkok yesterday? เมื่อวานนี้เธออยู่ในกรุงเทพใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no นะคะ ถาม he ตอบ he ค่ะ ถาม she ตอบ she ใช้ was ขึ้นต้นนำ was มาตอบ Yes, he was. Yes, she was ถ้าใช่ No, he wasn't. No, she wasn't ถ้าไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น you หรือ they นะคะ ประธานเป็น you หรือ they เราจะใช้ were W E R E were ใช้ were ขึ้นต้นประโยคคำถามนะคะ Were you ตามด้วยสถานที่และตามด้วยคำบอกเวลาที่เป็นอดีต Were they ตามด้วยสถานที่และตามด้วยคำบอกเวลาที่เป็นอดีต Were you in Bangkok yesterday? ถ้าใช่ yes ถาม you ตอบ I ค่ะ Yes, I was ถ้าใช่ แต่ถ้าไม่ใช่ No, I wasn't นะคะ ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะคะ ถาม you ตอบ I นะคะ แล้วเราต้องใช้คำกริยาให้ถูกต้องกับประธานด้วย Were they in Bangkok yesterday? เมื่อวานพวกเขาอยู่ในกรุงเทพใช่ไหม ถ้าใช่ Yes, they were ค่ะ ถ้าไม่ใช่ No, they were not หรือ No, they weren't นั่นเองค่ะ จะเขียนรูปเต็มหรือรูปย่อก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดแต่ต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้า 143 นะคะ จะมีตัวอย่างการถามและการตอบโครงสร้างที่ Kru M สอนไปนะคะมาดูค่ะ พัทยานะคะเป็นสถานที่ Bangkok เป็นสถานที่ You ประธานคือ you ฉะนั้นในการแต่งประโยคนะคะ จะใช้ประธานคือ you ในการแต่งประโยคมาดูคำถามแรกค่ะ Where are you now ค่ะ เป็นการถามว่าขณะนี้คุณอยู่ที่ไหน เป็นการถามในปัจจุบัน ประธานคือ you ใช้คำกริยา are ค่ะ Where are you now ขณะนี้คุณอยู่ที่ไหน ถาม you ตอบ I ค่ะ I am in อยู่ที่ไหนคะ พัทยาใช่ไหมคะ I am in พัทยา now ขณะนี้ฉันอยู่ในพัทยานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ประธาน you ใช่ไหมคะ Were you in พัทยา yesterday? Were you in พัทยา yesterday? เมื่อวานคุณอยู่ที่พัทยาใช่ไหม No ไม่ใช่ No ตอบ no ค่ะ ตรงกลางเนี่ยเขาจะบังคับให้ตอบ no เพราะเขาต้องการถามสถานที่ที่อยู่เมื่อวาน ฉะนั้นต้องตอบ no ถาม you ตอบ I ค่ะ I wasn't. No, I wasn't. ไม่ เมื่อวานไม่ได้อยู่ที่พัทยา ถามต่อค่ะ Where were you? แล้วเมื่อวานคุณอยู่ที่ไหนล่ะ ประธาน you อดีตใช้ were. Where were you? แล้วเมื่อวานคุณอยู่ที่ไหน ถาม you ตอบ I ค่ะ I was in Bangkok ค่ะ I was in Bangkok เมื่อวานอยู่ในกรุงเทพนั่นเองค่ะ มาฝึกเติมประโยคกันค่ะ สถานที่แรกคือลอนดอน สถานที่สองคือปารีส ประธานคือ she ฉะนั้นทุกข้อที่ใช้ถามจะใช้ประธานคือ she ค่ะ มาดูคำถามแรกค่ะ Where is she now ค่ะ she ผู้หญิงหนึ่งคนใช้กับคำกริยาคือ is ค่ะ Where is she now? ขณะนี้เธออยู่ที่ไหน ผู้ชายคนนี้ตอบว่า She is in London now ค่ะ สถานที่แรกคือ เธออยู่ในลอนดอนนั่นเองค่ะ ขณะนี้เธออยู่ที่ลอนดอนค่ะ ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเธออยู่ที่ลอนดอน ถามต่อค่ะ ประธาน she ใช่ไหม ถ้าเป็นอดีตใช้คำกริยาคือ was ค่ะ Was she in London yesterday? แล้วเมื่อวานเธออยู่ที่ลอนดอนด้วยไหม No ไม่ได้อยู่ที่ลอนดอนค่ะ ถาม she ตอบ she ค่ะ No, she wasn't ค่ะ No, she wasn't ไม่ไม่เธอไม่ได้อยู่ที่ลอนดอน Where was she? แล้วเมื่อวานเธออยู่ที่ไหนล่ะ ประธาน she อดีต ใช้คำกริยาคือ was ค่ะ Where was she? แล้วเมื่อวานเธออยู่ที่ไหนล่ะ She was in Paris ค่ะ เมื่อวานเธออยู่ที่กรุงปารีสค่ะ ตรงนี้เป็นการฝึกเติมนะคะ ฉะนั้นเนี่ย อดีตหรือปัจจุบันเราจะต้องใช้คำกริยาให้เหมาะสมและถูกต้องนั่นเองค่ะ งานที่มอบหมายในวันนี้ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 143 ด้านล่างนะคะ เลือกคำศัพท์ที่กำหนดให้นำมาแต่งประโยคให้ถูกต้อง โดยเลือกคนละ 1 ข้อนะคะ 1 ข้อ มันจะมีสถานที่กำหนดมาให้ 2 สถานที่ แล้วก็ตัวหลังสุดก็จะเป็นประธานนะคะ เลือกมาคนละ 1 ข้อ แล้วนำมาแต่งประโยคตามตัวอย่างในหน้า 143 ด้านบนนะคะทำลงในสมุดนะคะ เช่นตัวอย่างพัทยา Bangkok อยู่ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณครูเนี่ยยกตัวอย่างสอนนักเรียนไปแล้วเมื่อกี้ ฉะนั้นเนี่ยข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นักเรียนอยากจะแต่งข้อไหนเลือก 1 ข้อแล้วก็มาแต่งประโยคตามรูปแบบที่ Kru M สอนไปนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มภาษาอังกฤษ Unit 7 Wonderful Land นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกพูดแล้วก็ฝึกแต่งประโยคจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ประโยคภาษาอังกฤษในการพูดได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณครูรอตรวจงานนักเรียนอยู่นะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยค่ะสำหรับวันนี้ Goodbye, see you again next time. Goodbye.